โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเยอะ โอ้ยโอ้ย มาดิ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยนักเลงแม่ลิงตัวนี้มันเป็นนักเลงโอ้ยมาดิมาดิตายตายตาย ตาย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  โอ้ยแม่งดึงผม อันนี้อันนี้ อันนี้กัดหัวที่แน่ที่กัดหัว ไม่ให้แว่นเอาแว่นเก็บก่อน โอ้ยโอ้ยตบหูตบบ้องหูเหรอ
ตลกอะ
โอ้ยโอ้ยกัดด้วย กัดผมด้วยเหรอ ผมกินไม่ได้ห้ามกินอุ้ยอุ้ย อันนี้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  แน่จริงอย่ามุดดิอย่ามุดดิ อุ้ย
เอาถ่ายไม่จบอีกเหรอ
โอ้ยโอ้ย กัด ผมกูจะร่วงกี่เส้นเนี่ยมันเอาออกเว้ยผมพี่สกปรกขนาดนั้นเลยเหรอฮะอาโบ
ออก ออกจากไหนจากปากเหรอ
เอาออกจากปาก โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยกัดติด
มันเอาเลยเอาจริงอ่ะ
โอ้ยอันนี้กัดจริงแล้ว
<laughs>
มันเขี้ยวเหรอ อุ้ยมันจะสู้เยอะ
โอ้ยไม่ให้ไม่ให้ห้ามด้วยนะ ไม่ให้ห้ามด้วย
เอาขาออกเลยนะพ่อห้าม
เออ ยันเลยอ่ะ
โอ้ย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 
โอ้ ยอ่าอ่าอ่าโอ้โอ้ อย่าไปอย่าไปโมโหเขาสิ
มาดิโอ้ ตบหัว ตบหัวเลยเหรอมาดิอัน
อ่ะ
อันนี้อัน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 นี้ อันนี้อันนี้
เบาๆเดี๋ยวมันจะหาเห่าป่ะ
อ่ะลองเลยอ่ะเบาๆหาเห่าให้หน่อย
ค่อยๆก้ม บูแล้วบู
หาเห่าให้หน่อย
อืมอืมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆอ่ะอ่ะ
อ่ะหาเห่าให้หน่อย หาเห่าหาเห่า อ๋อ มึงหาเห่ากันสิเอาผมบอกเลยสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะหาเห่าหาเห่า
ปกติมันจะหานะ
หาให้หน่อยเออ
เออหาแล้วหาแล้ว
หาเห่าให้หน่อย
อ้าวญาติดีกันตอนไหนอ่ะ
มันเปลี่ยนอารมณ์ไว เออมีไหมหยิบดิเก็บหยิบเห่ากินดิ
ไม่มีแล้ว
ไปไหนแล้ว เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้เห่าก่อนเห่าเห่าที่หัวก่อน
เลย เอาหาเหาให้เขาสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยโบนี่
หาหาหาเห่าให้หน่อย หาเห่าก่อน
นี่นี่
อืมไปหาอะไรของพ่อมึงน่ะ
ขี้ <laughs> ขี้ขี้มันนี่หว่าฮะ
อ่ะ อ่ะ
อืมโบ ค่อยๆเอานี่นี่
อ่าเดี๋ยวเร็ว
นี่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 อยู่นี่นี่นี่โบนี่
หาให้หน่อย
นี่โบ
พอแล้วเบื่อละเบื่อแล้วใช่ไหม หาเห่าให้หน่อยอุ๊ยเอาอีกแล้วกัดอีกแล้วใช่ไหม มาดิอ่ะ โอ๊ย
เอาหาเหาหาเหาเบาๆไปไหนล่ะ เนี่ยเขาเล่นด้วย
โอ๊ย คันเหรอ เออเออดูดีดี มีไหมมีไหม
เอาดิดูดิดูดูหาวเร็วดูหาว
มีไหมมีไหม
โอ้ดูหาวเป็นไรอ่ะ
มีไหม มีไหม โอ้ยตบอุ้ยอ่ะ เออ เออเออ เออเอออันนี้อันนี้ มีไหม
อืม เอาเร็ว
มีไหมหา หาหน่อย หา
อ่าอ่ะเร็วเร็วทำดีๆ
หาหน่อย
ทำดีๆเข้ามาดีๆแล้ว
หาหน่อย
เอ
เออมีไหม
ออ่ะดีๆแล้ว
มีไหมหาหน่อย
ดีๆ เอาเร็วเร็ว
ทีนี้ไม่ใช่กัดหัวกูเลือดออกเลยนะ พอละเลิก เลิกละ โอ้ เดี๋ยวดิยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรวะ โอ้ยโอ้ย กลัวกลัว พอยัง พอยังเหนื่อยยังไป ไปเข้านอนนะโอ้ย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 แม่งจะแอบกัดแขน อุ้ยอุ้ย
อืม
พอแล้วเลิกเลิก เลิกนะ เลิกเนาะเลิกนะโอ้เอาเอา เลิกแล้วอะเราเลิกแล้วไงเพื่อนเข้าใจป่ะ เอ้าเลิกสิเฮ้ยแกฟังไม่รู้เรื่องแล้วอย่างเงี้ย เราเลิกแล้วเราเลิกแล้วไงทำไมอะ เราเลิกเลิกได้ไหม ญาติญาติญาติก็ได้เอาญาติ ญาตินะ ญาติเราญาติแล้ว เราญาติแล้วแก
เอาย่าเร็วเดี๋ยวก้อยกันก่อนเร็ว
เราญาติแล้วโอ้ยเดี๋ยวญาติแล้วแก แกยังสู้อีกเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม